สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ยามมื้อเช้าก็ได้ ลูกสาวเพิ่นไปโอบไปไปเวฟอันนี้ เวฟลูกชิ้นมาให้กินพี่น้องเหลืออยู่สามไม้ น้อยๆ ไปเวฟมาให้แม่เรียบร้อยนะคะ เออ แล้วเดินก็มานั่งอยู่มุมนี่ล่ะว่าสิทักอัน อ่ะอย่ามานี่ทุกคน นะคะว่าสิทักอันกระเป๋าพี่น้องกระเป๋าพรม อ่ะ มาทักทายพี่น้องยามเช้าคือเก่าคือเดิม กระเป๋าพี่น้องสิเฮ็ดกระเป๋าใบใหม่แล้ว เริ่มทักแล้ว อ่ะ สีนี้บัดนี้ สีนี้กับสีนี้ทุกคน นะคะ อ่ากระเป๋าสะพายแล้วไปแล้วอันนึงสิทักใส่ใหม่ ทักใส่ใหม่ก็เริ่มก่อ เริ่มก่อนะคะ ก่อไว้แล้วนะคะ กระเป๋าความยาว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อืม เริ่มก่อไว้ นะคะ เริ่มก่อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณรับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะก่อไว้ มานั่งมุมนี่แหละ ก่อ ก่อพรม ไหมพรมทักกระเป๋า นะคะ เขามานั่งแสงไฟอยากจ้าจังหน่อยพี่น้อง นุ้ยน้อยอย่าหันมานี่เด้อ เข้ากล้องแม่เด้อ อย่าหันมานะ แต่งตัวเรียบร้อยหรือยัง ใส่เสื้อใส่กางเกงแล้ว เกงขายาวใช่ไหม อาบน้ำแล้วพี่น้อง อ่า ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำหากันแล้วเมื่อกี้นี่แหละ อ่า นะคะ ให้เพิ่นไปอันเพิ่นไปเวฟอันนี้มาให้ เวฟลูกชิ้นมาให้แม่กิน นี่นะคะ ก็ไม่ กินลูกชิ้นกันพี่น้อง หิวข้าวอ่ะ เมื่อเช้านี่กินอันกล้วยไปนะคะ เช้านี่กินกล้วย กล้วยอัน เล็บมือนาง แซ่บกว่าเก่าแล้วเนาะ ผมมีน้ำจิ้มอ่ะ กินห้องท้องไว้ก่อน ผักกะหล่ำ ทางร้านเขาแบ่ง เขาให้ อืม กินไปก่อน แซ่บเนาะ